せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
จอมนางประกาศิต บทที่สามสิบสาม ท่านนี้คงเป็นฮูหยิน บ่าวชราเพิ่งเคยพบท่านเป็นครั้งแรก เข้ามาด้านในเถิดขอรับ บ่าวจะจูงม้าไปเข้าคอก เซินเฟิงซินพยักหน้า เดินตามเข้าไปด้านใน ที่นี่เป็นเรือนขนาดเล็ก มีพื้นที่ตรงกลางเป็นลานและเรือนแยกไปสามด้าน ด้านหนึ่งคงเป็นที่อยู่ของบ่าวไพร่ อีกด้านก็เป็นเรือนรับรอง และเรือนหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงหน้า เป็นเรือนของเจ้านาย ภายในมีเพียงห้องกว้างห้องหนึ่งสำหรับนอน อีกห้องดูคล้ายห้องทำงาน เชี่ยเจียงเฉียงเดินนำไปเบื้องหน้า แล้วค่อยกล่าวถึงเรือนหลังนี้ ที่นี่เป็นเรือนนอกเมือง มีเอาไว้ให้พักผ่อน คนที่เจ้าพบเป็นอดีตพ่อบ้านของจวนโห พอชราแล้วไม่รู้ว่าจะไปที่ใด ก็เลยให้เขากับภรรยามาอยู่ดูแลเรือนนี้ มีหน้าที่แค่ปัดกวาด เช็ดถูดูแลความสะอาดเท่านั้น ก่อนหน้านี้ถ้าออกจากค่ายแล้วไม่กลับจวนโห ข้าก็จะแวะมาพักที่นี่เป็นครั้งคราว จวนโหมีเรือนนอกเมืองด้วยหรือเจ้าคะ ทรัพย์สมบัติของจวนโหมีมากมาย เพียงแต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะครอบครองเรือนหลังเล็ก ที่ดูเหมือนไม่อาจเทียบได้กับเรือนของเศรษฐีคนหนึ่งด้วยซ้ำ เชี่ยเจียงเฉียงเปิดประตูเข้าไปในห้องนอน นี่ไม่ใช่สมบัติดั้งเดิมของจวนโห แต่เป็นเรือนที่ท่านพ่อสร้างขึ้นสำหรับท่านแม่ พวกเขาหวังว่าอาจได้มาใช้ชีวิตอย่างสงบด้วยกันที่นี่ เขาไม่ได้เล่าต่อ เรือนหลังนี้มิใช่สถานที่สำหรับบั้นปลายชีวิต แต่เป็นเรือนที่บิดาสร้างเอาไว้ เผื่อว่าสุดท้ายแล้วท่านย่าไม่ยอมรับมารดา ก็จะแยกตัวออกมาอาศัยอยู่ที่นี่ ไม่เป็นคนของจวนโหก็ได้ แต่จะไม่เปลี่ยนใจจากสตรีที่ตนรัก เขาเคยสงสัยเช่นกัน ว่าเหตุใดยามนั้นบิดาจึงปักใจรักมารดาเช่นนั้น เชี่ยเจียงเฉียงไม่ได้ดูแคลนมารดา ทว่ามารดาของเขาดูไม่เหมือนสตรีที่ทำให้คนเช่นท่านพ่อจะปักใจรัก จนยอมแตกหักกับจวนโห ในยามเด็กเขาเคยถามเช่นนั้น ทว่าบิดาทำเพียงยิ้ม วางมือไว้บนศีรษะเขาแล้วเอ่ย ตอนพบกันครั้งแรกแม่ของเจ้าเป็นสตรีที่งดงามที่สุดในชีวิตของพ่อ นางอ่อนหวานเขินอาย สกุลไฉมิใช่สกุลร่ำรวยหรือยิ่งใหญ่ นางจึงเจียมตัวและมักจะหลบซ่อนอยู่ด้านหลังมารดาเสมอ ยามรักนางช่างเอาอกเอาใจ ในดวงตาคู่นั้นเหมือนว่าทั่วแผ่นดินนี้มีเพียงพ่อที่ทำให้นางรักและพึ่งพิงได้ บุรุษเช่นพวกเราบางครั้งก็ปรารถนาจะมีตัวตนและคุณค่าเพื่อเป็นที่พึ่งพาให้ใครสักคน ในยามนั้นนางเหมือนสตรีที่พ่อต้องปกป้องด้วยชีวิต เพียงแต่กาลเวลา ผู้คน ชีวิต และความเป็นจริงที่โหดร้าย ขัดเกลาให้ผู้คนดิ้นรนมากขึ้น เปิดเผยความรู้สึกเห็นแก่ตัวมากขึ้น จนบางครั้งเราก็กลายเป็นคนที่ตัวเราเองไม่รู้จัก มารดาในยามนี้ไม่เหมือนสตรีที่บิดารักใคร่ในยามแรกพบอีกต่อไปทว่าบิดายังคงซื่อสัตย์ต่อนาง รักนางเพียงผู้เดียวเท่านั้น เรือนหลังนี้สร้างขึ้นเพื่อปกป้องมารดาในยามนั้นเอาไว้ เพียงแต่ท่านย่าตัดสินใจให้พวกเขาแต่งงานกัน เรือนหอจึงร้างไร้ผู้คน แต่บิดาก็เก็บมันเอาไว้ วันหนึ่งภายหน้ายามแก่ชราอาจได้พักพิง บัดนี้ผู้ปรารถนามิได้อยู่อีกต่อไป เขาจึงแวะเวียนมาพักเป็นครั้งคราว ที่นี่เคยเกือบเป็นเรือนหอของพวกเขา เชี่ยเจียงเฉียงหันกลับไปมองภรรยาของตน แต่ข้าจะทำให้เป็นเรือนหอของพวกเรา พวกเราเข้าหอกันแล้วนะเจ้าคะ หญิงสาวเอ่ยยังขัดเขิน ก็เข้าอีก จะเข้าหอทุกวันก็ได้ถ้าข้าต้องการ ต่อจากนี้ไปอีกสามวัน เจ้าต้องอยู่ที่นี่ ข้าไม่อนุญาตให้ใครมาแย่งเจ้าไปอีกเด็ดขาด เพราะต่างจากสถานที่อันคุ้นเคย เซินเฟิงซินลุกขึ้นจากเตียงตอนที่ฟ้ายังไม่ทันสาง ขอบฟ้าเป็นสีน้ำเงินเข้ม ทว่าเสียงทำงานด้านนอกบอกให้นางรู้ว่ารุ่งเช้ามาเยือนแล้ว สองสามีภรรยาที่ทำงานอยู่ที่นี่ ตื่นตั้งแต่เช้าเช่นกัน สามีกวาดลานบ้าน ภรรยาเช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือน พอเห็นว่าประตูห้องนอนเปิดออก ก็ละทิ้งงานในมือแล้วเดินเข้ามาหา พวกบ่าวทำให้ฮูหยินตื่นหรือเจ้าคะ หญิงสาวกระชับผ้าที่คลุมร่างเอาไว้พลางส่ายหน้า ไม่หรอก เพียงแต่แปลกที่ข้าเลยตื่นไวเท่านั้น ช่วยเตรียมน้ำล้างหน้าให้ด้วย เจ้าค่ะ หญิงชราคนนั้นเรียกกันว่าท่านป้าเหมา นางหายไปครู่ใหญ่ก็กลับมาพร้อมอ่างน้ำในมือ มีผ้าซับหน้าวางไว้บนถาด เซินเฟิงซินล้างหน้า แล้วก็นั่งจิบชาที่อีกฝ่ายนำมาให้ มองส่วนด้านหน้าที่ได้รับการดูแลอย่างดี ตอนนั้นเองที่แสงสีทองค่อยๆส่องสว่างขึ้นจากโค้งขอบฟ้า สาดผ่านหลังคาสูงเข้ามาด้านใน แม้ว่าที่นี่จะค่อนข้างเล็ก มีห้องเพียงไม่กี่ห้องเท่านั้น ทว่ากลับได้รับการตกแต่งเป็นอย่างดี ทั้งยังมีท่านลุงเหมาช่วยดูแลสวน จนกระทั่งต้นไม้ดอกไม้ล้วนบานสะพรั่งงดงาม สำหรับพวกเขาแล้ว ที่นี่ก็เป็นสถานที่พำนักอาศัยในบั้นปลายชีวิต จึงดูแลอย่างดีเหมือนบ้านเรือนของตน ระหว่างที่ความคิดนั้นกำลังดำเนินอยู่ เสียงกุกกักเล็กน้อยภายในห้อง ก็ทำให้หญิงสาวลุกขึ้น นางรับอ่างน้ำอุ่นจากท่านป้าเหมา แล้วเดินเข้าไปด้านใน ตอนนั้นสามีนั่งอยู่ที่เตียง กวาดตามองไปรอบๆ เมื่อเห็นว่าประตูเปิด ภรรยาที่หายไปก็เดินเข้ามาพร้อมด้วยอ่างน้ำ เขาจึงยื่นมือออกไปรับ เจ้าตื่นเช้าหรือ เหตุใดไม่ปลุกข้า ข้าแค่รู้สึกแปลกที่ ก็เลยตื่นไวเจ้าค่ะ อยากออกไปเดินดูด้านนอกว่าเป็นอย่างไร เพราะเมื่อวานตอนที่มาถึง ยังไม่ทันได้ชื่นชมธรรมชาติ หรือบรรยากาศโดยรอบ ก็โดนเขาลากเข้าไปในห้องเสียแล้ว ชายหนุ่มพยักหน้ารับ เรือนหลังนี้ ถ้าเจ้าชอบ คราวหลังก็มาอีกได้ อยากจะแวะมาเมื่อใดก็ตามใจเจ้า แม้จะเป็นเรือนที่บิดาสร้างให้มารดาก็จริง เดิมทีควรเป็นสถานที่พักผ่อนในช่วงบั้นปลายชีวิตของพวกเขา แต่พระบิดาจากไปก่อนในสงคราม มารดาที่ยังอยู่กลับไม่เคยมาเยือนที่นี่เลยสักครั้ง เหมือนว่านางไม่อาจยอมรับการจากไปของบิดาได้ ทั้งยังไม่อาจเห็นสิ่งของที่เป็นเหมือนตัวแทนระหว่างพวกเขาได้เช่นเดียวกัน ในตอนนั้นเชี่ยเจียงเฉียงจึงเอ่ยปาก ขอเรือนหลังนี้จากมารดา ฝ่ายนั้นก็ยกให้อย่างง่ายดาย ดังนั้นในเวลานี้เรือนหลังนี้จึงเป็นของเขา เอาไว้มีเวลาว่าง พวกเราค่อยมาด้วยกันดีกว่าเจ้าค่ะ คนที่กำลังใช้ผ้าเช็ดใบหน้า มองภรรยาพลางมีรอยยิ้ม บางทีนี่อาจเป็นคำตอบในแบบที่เขาพึงพอใจอย่างยิ่งก็ได้ เชี่ยเจียงเฉียงไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อใดที่เขาไม่อาจละสายตาจากนางได้ กระทั่งเกิดความรู้สึกหวงแหนนาง อยากเอาไว้ใกล้ตัว รู้สึกยินดีที่อีกฝ่ายคิดถึงเขาก่อนสิ่งอื่น แม้แต่หลานชายหลานสาวที่เคยรักใคร่ก็ดูจะน่ารำคาญเล็กน้อย เมื่อเข้ามาเกาะแกะตามติดภรรยาเช่นนั้น บางทีอาจเป็นความรู้สึกของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกระมัง เป็นความรู้สึกที่ว่าการต้องแต่งงานเป็นสามีภรรยากับนางไปจนตาย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ฝืนใจอีกต่อไป เขามองใบหน้าด้านข้างของภรรยา ตอนที่นางก้มลงช่วยเขาสวมรองเท้า ส่วนโค้งมนนั้นงดงาม กระทั่งยามที่แสงสีทองเรืองรองจากด้านนอกสาดเข้ามา ก็ละไม้คล้ายภาพฝัน ในใจของเขาพองฟู จะมีบุรุษคนใดที่โชคดีเท่าเขาอีก มิใช่เพียงมีภรรยารูปงามราวกับรูปสลัก ทว่ายังเก่งกาจรอบด้าน แม้แต่เรื่องการรบก็ไม่เป็นรองใคร กินอาหารมื้อเช้าแล้ว ตอนสายข้าจะพาเจ้าขี่ม้าชมรอบๆ มีน้ำตกอยู่บนเขา เจ้าอยากไปดูหรือไม่ นานครั้งที่เขาจะเห็นภรรยาเงยหน้าขึ้นมอง ด้วยดวงตาเป็นประกาย ดูเหมือนว่านางไม่เคยเห็นน้ำตกมาก่อน ดังนั้นจึงตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอดู เจ้าค่ะ ป้าเหมาทำอาหารง่ายๆให้พวกเขาสองสามอย่าง แม้จะไม่หรูหรา ทว่าก็เป็นสิ่งที่เชื่อเจียงเฉียงกินทุกครั้งยามมาที่นี่ และเซินเฟิงซินเองก็ไม่ได้แสดงท่าทางรังเกียจแต่อย่างใด พวกเขารีบกินรีบเตรียมตัว มีอาหารสองสามอย่างที่ป้าเหมาทำใส่ตะกร้าไว้ให้ผูกไว้ข้างตัวม้า ก่อนที่ชายหนุ่มจะอุ้มภรรยาของเขาขึ้นไปก่อน สองร่างแนบชิด นั่งซ้อนกันอยู่เหมือนยามที่มา ขณะนั้นท้องฟ้าสว่างแล้ว ท่านลุงเหมามองเจ้านายตัวน้อย ที่เขาเคยเห็นตั้งแต่แรกเกิด ขี่ม้าออกไป ก็กล่าวกับท้องฟ้าเบื้องบน ท่านโฮผู้เฒ่า คุณชาย ท่านคงเห็นแล้วว่าบัดนี้คุณชายเจียงเฉียงเติบใหญ่แล้ว มีภรรยาข้างกายที่รักใคร่กันอย่างยิ่ง ข้ายังได้ยินมาว่านางเป็นสตรีที่เพียบพร้อมและเก่งกาจ พวกท่านคงหมดห่วงแล้ว หนทางเบื้องหน้าของพวกเขาคือแนวป่าลึกสีเขียวชอุ่ม มีเพียงเส้นทางเล็กๆที่เหมือนจะมีคนสัญจรอยู่บ้างเท่านั้นทว่าเซินเฟิงซินชื่นชอบความรู้สึกเช่นนี้ นางได้ยินเสียงนกร้อง ได้กลิ่นต้นไม้และดิน อากาศยามเช้าค่อนข้างเย็น ดังนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลาย หญิงสาวเอนหลังพิงสามีโดยไม่รู้ตัวทว่าชายหนุ่มคนนั้นบังคับม้ามือหนึ่ง อีกมือก็โอบเอวภรรยาเอาไว้ ช่วงเวลาแห่งความเงียบเช่นนี้ กลับรื่นรมอย่างยิ่ง เหมือนเวลาค่อยๆผ่านไปอย่างเชื่องช้า พวกเขาไม่รีบร้อน ปล่อยให้ม้าเดินต่อไปช้าๆ ใช้เวลาครู่ใหญ่ถึงได้ยินเสียงน้ำตกมาจากด้านหน้า คนที่เอนกายหลับตาพักผ่อนเมื่อครู่ก็ตื่นตัวขึ้นมาเช่นเดียวกัน หญิงสาวขยับร่างกายสอดสายสายตาไปเบื้องหน้า ชายหนุ่มที่อยู่ด้านหลังหัวเราะเล็กน้อย ก่อนจะกระโดดลงจากหลังม้า ต่อไปต้องเดินเท้า ม้าเข้าไม่ถึงแล้ว แต่เดินอีกครู่เดียวเท่านั้น หญิงสาวลงจากหลังม้าตามสามี ช่วยเขาขนของสองสามอย่างที่เตรียมมา จากนั้นก็ถูกสามีจับมือเอาไว้ แล้วพาเดินไปด้านหน้า ยิ่งเดินพวกเขาก็ยิ่งได้ยินเสียงน้ำตกดังขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเดินลอดแนวต้นไม้เข้าไปด้านใน ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ก็คือหน้าผาที่มีธารน้ำไหลผ่านซอกหินลงมาด้านล่าง ที่นี่ช่างงดงาม ยามละอองน้ำฟุ้งอยู่ในอากาศ เหมือนกับมีม่านหมอกสายหนึ่งอยู่เบื้องหน้า ชอบหรือไม่ ชายหนุ่มซ้อนตัวอยู่ด้านหลังภรรยา กระซิบข้างหู ยามที่นางมองออกไปเบื้องหน้า ชอบเจ้าค่ะ น้อยครั้งที่นางจะแสดงออกเหมือนเด็กสาวคนหนึ่ง ชายหนุ่มมองอย่างพึงพอใจ ก่อนจะจูงมือนางเดินไปอีกด้านหนึ่ง ตอนนั้นหญิงสาวถึงได้เห็นว่ามีลานขนาดเล็กอยู่บนเนินหิน ให้นั่งพักผ่อนได้ ตรงนี้ยังถูกละอองน้ำเล็กน้อย แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นสบาย ใบหน้าที่เหมือนรูปสลักนั้นประดับด้วยรอยยิ้ม คนที่พามาจึงรู้สึกคุ้มค่าแก่การเดินทาง เจ้าไม่ค่อยได้ออกมาด้านนอกหรือ หญิงสาวคนนั้นในยามผ่อนคลายจึงตอบคำถามด้วยการส่ายหน้า ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกเจ้าค่ะ เคยได้ออกไปข้างนอกบ้าง ตอนที่ท่านปู่ยังอยู่เจ้าค่ะ แต่พอเริ่มโต ท่านแม่ก็ห้ามไม่ให้ข้าออกไปไหน สุดท้ายก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนสตรีในห้องหอทั่วไป อันที่จริงข้าอยากติดตามท่านปู่ออกไปลาดตระเวน ติดแต่ที่ว่าข้าเป็นสตรีเท่านั้น ทุกครั้งที่กล่าวถึงท่านปู่ น้ำเสียงและใบหน้าของนางมักเปื้อนด้วยรอยยิ้มเสมอ ครู่หนึ่งชายหนุ่มถึงนึกได้ ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าปรารถนาจะเป็นรอยยิ้มให้นาง ยามที่กล่าวถึงเขาบ้าง อยากให้ในดวงตาคู่นั้นสุขใสกระจ่าง ราวกับดารายามค่ำคืน ขณะคิดถึงเขา ร่างสูงใหญ่ขยับเข้าไปใกล้ โอบร่างนั้นให้เอนพิงอกแกร่ง มองธารน้ำตกกระจายอยู่เบื้องหน้า ยามที่เจ้าพูดถึงท่านปู่มักจะมีความสุขเสมอ แล้วเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าภายหน้าจะมีคนอื่นที่เจ้านึกถึงด้วยรอยยิ้มทุกครั้ง คนที่เจ้ามีเพียงภาพความทรงจำที่ดีต่อเขา เหมือนที่เจ้ามีต่อท่านปู่ นางมองนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่ง ท่านหมายถึงใครเจ้าคะ หมายถึงท่านย่า หรือหมายถึงคนอื่น เขาก้มลงมองใบหน้านั้น ห้ามเจ้านึกถึงคนอื่น นอกจากข้าแล้ว ห้ามเจ้ามีคนอื่นที่นึกถึงด้วยรอยยิ้มเช่นนั้นอีก ห้ามมองใครด้วยสายตาเช่นนี้ ห้ามยิ้มให้ใครด้วยสีหน้าเช่นนี้อีก คำถามเมื่อครู่มีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น ห้ามเจ้าคิดถึงใครอีก ท่านเป็นเด็กที่หวงของหรือเจ้าคะ ภรรยาถามเขาเช่นนั้น นางมองชายหนุ่มที่ดื้อรั้น ผู้ซึ่งกอดร่างของนางเอาไว้แนบแน่น ความจริงเซินเฟิงซินเองก็รู้เช่นกัน นับตั้งแต่พวกนางกลับมาจากการทำศึกกับพวกนอกด่านครั้งนั้น ท่าทางของเซี่ยเจียงเฉียงที่มีต่อนาง ก็ดูเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อาจเป็นเพราะนางช่วยเขาจากความเป็นความตายมาได้ อาจเป็นเพียงการตอบแทนความช่วยเหลือ หรือว่าเพราะเรื่องนั้นทำให้เขามองนางอย่างแท้จริงมากขึ้น ถ้าว่าเพียงเขาเอ่ยขอโทษในวันนั้น เซินเฟิงซินก็รู้ว่าท่านโหไม่ใช่คนดื้อรั้นเลวร้ายนัก ทั้งยังเป็นบุรุษที่เอาใจเก่งและขี้หวงอย่างมาก เขามักทำท่าไม่ค่อยพอใจที่นางไม่อยู่ที่เรือนตอนเขากลับมาจากด้านนอก ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม แม้แต่ตอนที่ไปเรียนรู้เรื่องการจัดการบัญชี ภายในจวนโหกับท่านย่าเองก็ตาม ในสายตาของเขา นางเหมือนกับสมบัติชิ้นน้อย ที่ไม่อาจให้ใครมาแย่งชิงไปได้ หรือเขาจะมองนางเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งขึ้นมาจริงๆ เมื่อครอบครองแล้วก็ไม่ปรารถนาให้ใครได้แตะต้องอีกต่อไป แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม หญิงสาวก็หวงแหนช่วงเวลาเช่นนี้เล็กน้อย ไม่ว่าอย่างไรนางก็เป็นสตรี เก่งกล้าอย่างไรก็ยังปรารถนาจะมีคู่ชีวิตที่ดี ไม่ต้องชื่นชมหลงไหล ขอเพียงให้เกียรติกันบ้าง ชื่นชมกันในบางคราว ให้ความสำคัญของกันและกันบ้างก็เพียงพอแล้ว ชีวิตของนางในยามนี้เหมือนกับความฝันตื่นหนึ่ง มีชายที่ให้ความสำคัญ คนที่หวงแหนนางเป็นบางครั้ง ทำท่าทางหึงหวง ไม่ปรารถนาให้นางเห็นคนอื่นสำคัญยิ่งกว่า ดังนั้นแทนที่จะโกรธหรือไม่ค่อยพอใจ เซินเฟิงซินกลับรู้สึกขบขัน เจ้าเปรียบข้าเป็นเด็กเช่นนั้นหรือ ภรรยาพยักหน้ารับ ท่านเหมือนกับเจียงซัง เด็กคนนั้น ถ้าอะไรเป็นของเขาแล้ว ก็จะไม่แบ่งปันให้คนอื่น หากใครมาขอ ก็จะแสดงความไม่พอใจออกมา ท่านไม่คิดว่าตัวเองเหมือนเจียงเซิงหรือ จะเหมือนได้อย่างไร เขาไม่ใช่บุตรชายของข้า เขาย่อมเหมือนบิดามารดาของเขา เชี่ยเจียงเฉียงไม่พอใจ เปรียบเทียบแล้วยังใช้เชี่ยเจียงเซิงที่เหมือนลูกลิงเอาแต่ใจมาเทียบกับเขา อ้อมกอดของเขาเริ่มแน่นขึ้นอีกครั้ง กระทั่งยังซุกซนไปเรื่อยๆบนเรือนร่างนั้น จนหญิงสาวต้องปิดร่างกายไปมาเล็กน้อย ถ้าอยากรู้ว่าข้าเหมือนเด็กหรือไม่ ก็ต้องเปรียบเทียบกับเด็กที่มีสายเลือดของข้าสิ ท่านพี่ นางเอ็ดคนที่กำลังซุกซนอยู่นั้น เด็กน้อยคนนี้เพียงแต่กำลังซุกซนเท่านั้น ข้าเคยได้ยินว่าเด็กที่ซุกซนเป็นเด็กฉลาดไม่ใช่หรือ เขายิ้มเจ้าเล่ห์ จากนั้นก็อุ้มร่างนั้นจนลอยขึ้นมา ภรรยาดิ้นอยู่ในอ้อมแขนของเขา แต่ไม่ว่าทำอย่างไรก็ไม่อาจหลุดพ้นจากอ้อมแขนนั้นได้ พวกเรามาถึงน้ำตกแล้ว จะไม่เล่นน้ำได้หรือ ท่านพี่ นางดุเขาอีกครั้งทว่าสายเกินไปแล้ว เพราะชายหนุ่มคนนั้นค่อยๆจุ่มร่างของตนกับนาง ลงในน้ำเย็นจัดเบื้องหน้า เซินเฟิงซินสะดุ้งเพราะความเย็นของน้ำ จนกระทั่งผวากอดคอเขาเอาไว้ แต่เพียงไม่นานนางก็เริ่มปรับตัวได้ จึงค่อยๆคลายอ้อมแขนออก หญิงสาวรู้ว่าน้ำนั้นไม่ได้ลึกเกินไป ยามที่สามีปล่อยมือออก ขาของนางก็สัมผัสถึงพื้นด้านล่าง เชี่ยเจียงเฉียงช่วยนางถอดชุดคลุมตัวนอกออก เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าอุ้มน้ำมากเกินไป ขณะที่ชุดคลุมตัวนอกของตนก็ถูกถอดออกเช่นเดียวกัน เมื่อไม่มีเสื้อคลุมตัวนอกที่ถ่วงน้ำหนัก เซินเฟิงซินก็เริ่มว่ายน้ำ ตอนนั้นเรื่องที่จะโกรธสามีก็ไม่ได้คิดถึงอีก นางเพลิดเพลินกับธรรมชาติ ละอองน้ำ และความเย็น สำหรับสตรีที่อยู่ในห้องหอของเมืองหลวง การสัมผัสสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง ดังนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่หาได้ยากยิ่งของนาง ชายหนุ่มเอนหลังพิงแนวหิน มองภรรยาที่กำลังเพลิดเพลินไปกับการเล่นน้ำ ดูอยู่สักพักค่อยว่ายน้ำเข้าไปหาคนตรงหน้า แล้วเอ่ยบางสิ่ง ข้าเคยอ่านตำรา กล่าวว่ามีกิจกรรมที่สนุกมากกว่าการว่ายน้ำด้วย ดวงตาของเขาเจ้าเล่ห์เซินเฟิงซินรีบว่ายน้ำหนีมาแล้วถามกลับ ทุกวันนี้ท่านอ่านตำราอะไรอยู่ในห้องหนังสือกันแน่เจ้าคะ พวกเขาอยู่ที่น้ำตกครึ่งวันก่อนจะเดินทางกลับ ตอนที่พวกเขาขี่ม้ามาถึง ก็เห็นว่ามีรถม้าอยู่ด้านนอก เซินเฟิงซินแปลกใจเล็กน้อย เพราะดูเหมือนจะเป็นรถม้าของจวนโห แต่พอเข้าไปด้านใน ถึงรู้ว่าคนที่มาก็คือหยางจิว พร้อมด้วยข้าวของหลายอย่าง พวกเขากำลังช่วยกันกับท่านลุงท่านป้าเหมา ในการจัดเก็บของเหล่านั้น พอสาวใช้เห็นว่าเจ้านายกลับมาแล้ว ก็รีบวิ่งเข้ามาทักทายทันที ฮูหยิน ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว เมื่อวานบ่าวตกใจแทบแย่เจ้าค่ะ แต่อันมามาบอกว่าไม่มีอะไร เมื่อเช้าท่านลุงเหมาไปบอกที่จวน ให้ข้านำข้าวของมาคอยปรนนิบัติฮูหยินกับท่านโหที่นี่ นางอธิบายยืดยาวในลมหายใจเดียว ไม่ต้องสอบถามอะไรเพิ่มเติม นี่เป็นนิสัยที่ถูกสั่งสมถ่ายทอดกันมาเหมือนกับทหาร เมื่อจะรายงานก็ควรรายงานให้จบในคราวเดียว เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดต่างๆ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ